นี่ครับวันนี้เซียนเอกเจองูแสงอาทิตย์อีกแล้วนะครับงูแสงอาทิตย์นี่ต้องบอกว่าเป็นงูที่ไม่มีพิษไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ ไม่มีพิษนะย้ำนะมีนิสัยที่ไม่ดุร้ายไม่ก้าวร้าวเห็นไหมครับนี่เพิ่งเจอกันไม่ฉกกัดเลยนะครับเห็นปะนี่มีนิสัยที่ไม่ก้าวร้าวไม่ดุร้ายนะครับเห็นปะในอดีตนะครับมีการส่งต่อความเชื่อกันมาว่านะงูแสงอาทิตย์เนี่ยหากใครถูกกัดแล้วเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นจะตุยนะจริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยไม่ใช่ความจริงเลยนะครับนี่เห็นปะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยงูแสงอาทิตย์เป็นงูที่ดีนะจัดว่าเป็นงูที่ดีนะ เนื่องจากเขาเป็นงูที่กินงูด้วยกันเองเป็นอาหารโดยเฉพาะงูพิษรอบๆบ้านของเราถ้าเรามีงูแสงอาทิตย์ปล่อยให้อยู่ในบริเวณสวนเหมือนเซียนเอกอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเจองูพิษชนิดอื่นๆเลยนะนี่เพราะฉะนั้นเป็นข้อดีนะครับนี่เมื่อก่อนตอนที่มาอยู่สวนใหม่ๆนะไม่ค่อยเจองูแสงอาทิตย์จะเจอพวกลูกงูเห่าพวกงูชนิดอื่นๆค่อนข้างเยอะแต่หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่เซียนเอกเริ่มเจอนะ งูแสงอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยไม่เจองูชนิดอื่นเลยนะหายากมากๆนะในสวนเนี่ยเห็นปะแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ในสวนมีงูแสงอาทิตย์เยอะมากๆครับทุกคนกระจายอยู่บางทีนะ ไปยก เนี่ยรอบนี้แค่ไปกวาดใบไม้หรือไปยกถังปลากงปลากัดก็เจอแล้วนะ นี่ต้องบอกว่าเป็นงูที่ดีนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะเห็นคนถามกันเข้ามาว่าเอ้ยจับอย่างเงี้ยมันมีกลิ่นไหม ต้องบอกว่าถ้าใครจับเป็น ไม่มีกลิ่นเลยนะครับไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ที่เขามีกลิ่นเนี่ยต้องบอกว่า เราอาจจะจับเขาไม่ถูกลักษณะนะเช่นเราอาจจะทำให้เขาตกใจนะอาจจะทำให้เขาเจ็บ เวลางูมีกลิ่นเหม็นเนี่ยเขาจะเหมือน หลั่งสารอะไรสักอย่างออกมาเพื่อป้องกันตัวนะครับแต่เนี่ยเซียนเอกจับ ไม่มีกลิ่นเลยนะทุกคนไม่มีกลิ่นเลยนะสำหรับใครหลายๆคนที่ถามไปเข้ามาเห็นไหมเนี่ย ดูดิ โคตรดีโคตรน่ารักน่ารักไหมทุกคนนะอาจจะน่ารักสำหรับคนที่ชอบงูแต่อาจจะไม่น่ารักสำหรับคนที่ไม่ชอบงูนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นงูชนิดหนึ่งนะชนิดที่มันไม่ทำอันตรายเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำร้ายเขานะสำหรับเจ้างูแสงอาทิตย์นะครับ